สวัสดีครับ ดูวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ประกอบเกียร์ ฝากนะครับในรถ Honda Wave นะครับ รุ่นนี้เป็นเวฟร้อยนะครับ ที่ประกอบเกียร์ทำสามล้อนะครับ ครั้งแรกเลยก็คือเราต้องถอดออกให้หมดเลยนะครับ ถอดอาร์มถอดล้อถอด เฟรมถอดคันเกียร์ออกนะครับ แล้วเวฟร้อยเนี่ย ไอตัว ที่มันเป็นบอกไฟบอกเกียร์เนี่ยครับ ผมลองลองไม่ถอดแล้วมันใส่ไม่สนิท เราต้องถอดออกนะครับ ถอดถอด ออกไปเลยเพราะมันใช้ไม่ได้ แล้วก็หา พลาสติกตัดแล้วก็มาแปะ ปิดรู นี่ก็ <coughs> เวฟร้อยค่อนข้างจะประกอบง่ายนะครับ ก็เมื่อเราถอดเสร็จมาแล้วเนี่ย เราก็ จับไปสวมเลย ก็โอเคครับ สวมแล้วก็ ใช้ได้เลย แต่ว่า ตอนที่เราเอาอาร์มมาใส่นะครับ เราต้อง ตัดตรงนี้ทิ้งหน่อยนึง ถ้าอาร์มไม่เท่ากันก็ใช้สว่าน ใช้เปิดรูนะครับ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวตอนช่วงประกอบอาร์มเนี่ยผมจะทำคลิป วิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับ